สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้มื้อนี้ยายไพใส่แว่น มันตามองบ่เห็นหุงเบิ่งโทรทัศน์อยู่ มื้อนี้ยายไพสิมากินอัน สลัดพี่น้อง ว่าสิอัน งดอาหารจักมื้อว่าซั่นว่าเพิ่นเด้เพิ่นว่าอยากกิน ตลาดนัดแม่พี่น้อง ตลาดนัด นี่ถุงละ35 บาท ลองดูพี่น้อง มันสิแซ่บส่ำใด ก็ยังเทใหม่พี่น้อง ว่ายายไพว่าสิซื้อผักตื้มกันยังบ่ได้ซื้อ ก่อนสิกินต่อกะอย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแหน่ อันผู้ที่เข้ามากะ อย่าฝากช่องเลยจ้ะกดให้ทุกคนได้บวกเลยจ้ะเด้อมันผิดกฎเพิ่นว่า เบิ่งอันรายการเบิกปล่อย ยายไพไปกะ กดให้ทุกคนเลยจ้ะพี่น้อง เห็นใจกันนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดใหม่ทุกคนจ้ะ อยากให้ได้ทุกคน <laughs> กินยากนี่จ้ะพี่น้องอ้าปาก เหมือนเขา <laughs> ทางคนก็เขามาตัวเฮาพี่น้อง <laughs> ตัวบ่ตัวยายไพไปหายายไพก็มีของฝากไปให้คือเก่าเลยจ้ะ อร่อย เขาก็ทำโอเคนะ คุณได้เพิ่นกินสลัดเว้าไทย มันใส่ถาดหน่อยละพี่น้อง ถาดสังกะสีหน่อย มะเขือเทศ มะเขือเทศปลอมบ่คือ เสียบยากแค่นี้เอา เห็นน่ะ แล่นแล่น แปลก เมื่อวานไปกิน ขนมจีนน้ำเงี้ยว อาหารเหนือไม่ได้กิน อาหารอีหยังของฝรั่งบ่ ไปอยู่บ้านก็หากินยากล่ะพี่น้องอันยามมื้อนี้มันสิมีอยู่ตลาดนัด มันตลาดนัดก็อยู่ อำเภอเพิ่น9 กิโล นอกจากว่า ซื้อน้ำสลัดจาก โลตัส แล้วไปเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ เบิ่งรายการพ่อใหญ่ปัญญาล่ะค่ะ เพิ่นช่วยคนดีหลาย เวิร์กพอยต์ เบิ่งไปให้ไปพี่น้องเอ้ยรายการ คนที่แบบแย่กว่าเฮาเยอะแยะ เฮาสู้แล้วเฮาเฮ็ดอันนี้ไปเฮาสู้ไปเรื่อยๆมันก็เมื่อย ชีวิตเขาเจ้า เป็นตาเมื่อยกว่าเฮา ผู้ใดเฮ็ดหยังก็อย่าท้อเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งรายการเพลงแล้วกันแบบ เนาะรายการเพิ่นซอยพวกนักร้อง ก็ไปข้างนอกมา ลืมกดไลค์นำเด้อจ้ะพี่น้องกดกระดิ่งกดติดตามให้นำแหน่ <laughs> จ้า <laughs> จ้ารักยายไพน้อยๆนะคะ ขอให้รักนานๆ ของยายไพก็สิเบิ่งยอดของเจ้าของอยู่เรื่อย เวลาเขาบวก มันบ่ขึ้น เพราะบางทีดูไม่ถึงนาทีอะไรประมาณเนี้ยคอมเมนต์กันมาแล้วก็ ไม่ขึ้น เบาไทย มีข้าวโพดมีแครอท กะหล่ำสีม่วง กาดแก้ว อันนี้ยัง น่าจะเต้าหู้บ่ หยังก็ เขาใจอันน้ำเต้าหู้ไหมจ๊ะ แล้วก็ถั่วแดง เลอะเทอะ เบิ่งอันเพชรปัญญา ปัญญาปันสุขรายการแล้วแจกของ เอาแต่คนจนแบบว่ามา ช่วยเหลือจ้ะพี่น้อง เหมือนอยู่จ้ะเจ้าว่ากะสิลาจากพี่จากน้องไปก่อน อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้อง เข้ามาแล้วกะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ